คุณผู้ชมคะเราเคยได้ยินคำว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะคะกับเหตุการณ์นี้เลยมีฮีโร่ตัวจริงเกิดขึ้นนะคะมันเกิดอุบัติเหตุคือรถเนี่ยตกลงไปในน้ำแล้วในรถเนี่ยมีเด็กอายุ6 ขวบอยู่นาทีนั้นคือใจหายใจคว่ำกันหมดเลยนะแล้วน้องลงไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยเพราะว่ารถเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะคะพ่อเนี่ยรอดออกมาได้แต่ลูกก็ติดอยู่ข้างในแล้วลูกหมดสติก็เลยกลายเป็นที่มาของฮีโร่ที่พากันไปช่วยเหลือน้องค่ะ
มันน้ำมันเข้ามันเปิดไม่เอาทุบเลย
มันเป็นระบบไฟฟ้ามันเปิดไม่ออกเนี่ย
ทุบเลย
มันเปิดไม่ได้หรอกไฟฟ้าเครื่องดับแล้วไม่ เครื่องดับแล้วมัน
เครื่องเอาแล้ว
เครื่องดับแล้วมันไม่ทำงานเราต้องทุบอย่างเดียว ทุบ
เออทุบเลย
หมอพี่
เอาคนออกมาก่อน
มาช่วยคนเอารถบ่อตะบัดในรถจมน้ำเนี่ย
โอ้โหปูนมาแรงจัดเลยอ่ะ
ลูกย้อนอ่ะ
ตกใจเลยนั่นน่ะ
เต้ไปเอาอยู่เต้ไปเอาอยู่
กูจะลงได้อีกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยเอามาก่อนเร็ว เฮ้ยแม่มึงมาเตรียมอันนี้ก่อนเร็วน้ำ พี่เมียวจับกันดิ เร็ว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  โอ้ย งอแล้วน่ะ
โอ้ยนาทีชีวิตนะคุณผู้ชมแล้วฮีโร่ไม่ได้มีแค่คนเดียวเพราะว่ามีหลายคนเลยค่ะชาวบ้านเขามาช่วยกันนะคุณผู้ชมคะนำทีมโดยนายทองพิมพ์ม่วงพรมอายุ 49 ปีเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลคูลำพันธ์อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็อย่างที่เห็นคือไม่ได้มีแค่คนที่ลงไปช่วยกันแต่ว่ายังมีคนที่อยู่บนฝั่งอีกอะคอยตะโกนบอกว่าทำแบบนั้นแบบนี้คอยเป็นสติให้กันนะคุณผู้ชมก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเป็นบริเวณบ่อเลี้ยงปลาค่ะ
พี่เมียมันน้ำมันเข้ามันเปิดไม่เอาทุบเลย
รถกระบะจมน้ำเกือบมิดคันนะคะทุกคนไปช่วยเอามีดไปงัดไปแงะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปทุบกระจกเพื่อช่วยชีวิตเด็กหญิงอายุ6 ขวบเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องมากับพ่อแล้วพ่อมีอาการคล้ายเมาอะ ขับรถไปประสบอุบัติเหตุตกลงไปในน้ำแบบนั้นตัวของพ่อเองเนี่ยขึ้นมาปลอดภัยส่วนน้องหมดสติอยู่ในรถ ใช้เวลาราวๆ5 นาทีแต่มันเป็น5 นาทีของการช่วยชีวิตคนนะคุณผู้ชมมันแบบมันยาวนานมันบีบคั้นหัวใจมากเลยนะคะแต่สุดท้ายนำตัวน้องขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จจากนั้นชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจค่ะ แล้วพ่อก็ร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะคะ
ใจแข็งไว้ถามดิ
เอาน้ำ มันกินน้ำกินน้ำ
บอกกันมึงแล้ว
ผู้ใหญ่ ปล่อยเขาปล่อยเขาจะพูดไปต่อเขา
ขับมาไงขับรถมาไม่ฟังเลย
เอา หมอดูก่อนหมอดู เอาน้ำออกปากมัน
หายใจไม่อิ่ม เอาน้ำออกจากก่อนไปกินน้ำเข้าไป ปั๊มใหม่ ไอ้เดี๋ยวเพิ่งออกนี่เดี๋ยวดูหลานก่อนเดี๋ยว
เสียงจะวุ่นวายนิดนึงคุณผู้ชมคะเพราะมีทั้งเสียงของความช่วยเหลือนะคะของการ ร้องไห้ด้วยอะไรด้วยนะคะแต่ว่าที่เราเบาใจได้อย่างหนึ่งเนี่ยเพราะว่าคนที่ทำ CPR ให้เนี่ยมืออาชีพนะคะพี่อรยาพรหมมาศแกเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการรักษาราชการแทนผอ.รพ.สต.คูลำพันธ์นะคะก็ช่วยปั๊มหัวใจน้องที่หมดสติระหว่างรอรถฉุกเฉินนะคะแล้วก็มีชาวบ้านอยู่แถวนั้นด้วยทุกคนช่วยกันนะคะในที่สุดสามารถยื้อชีวิตน้องกลับมาได้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง 10:30 น.เมื่อวานนี้ค่ะทีนี้พอชาวเน็ตเห็นคลิปแบบนี้อุ้ยทุกคนชื่นชมบอกนี่คือฮีโร่ตัวจริงในภาพก็จะเห็นนะคะว่าได้ยินเสียงชาวบ้านด้วยนะคะทุกคนก็พยายามช่วยกันช่วยเหลือเด็กอย่างเต็มที่เรื่องนี้นายทองพิมพ์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่กระโดดลงน้ำไปอ่ะก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุบอกนี่มาดูยังมีร่องรอยรถเสียหลักตกลงไปในบ่อปลาอยู่เลยขอบบ่อเนี่ยมีเสาปูนและลวดหนามขึงไว้ด้วยนะแล้วก็มีการเล่านาทีที่ลงไปช่วยเหลือน้องที่หมดสตินะคะจนพอหามีดมาได้ก็นำไปทุบกระจกนำตัวน้องออกมาจากนั้นชาวบ้านช่วยกันปั๊มหัวใจก่อนที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจะมาถึงชาวบ้านก็ที่ช่วยกันอะทุกคนบอกว่าปั๊มหัวใจกันไปทุกคนเลยเพราะว่าที่หมู่บ้านนี้เขาได้รับการอบรมกันทุกปีค่ะ ทุกคนดีใจมากที่เอาละพอถึงคราวจริงๆเนี่ยเราสามารถช่วยชีวิตคนมาได้อย่างปลอดภัยและที่สำคัญคือเป็นเด็กด้วยนะคะ
ผมก็ ตบหน้าไปสองสามทีฟื้นถามว่ายังมีใครมากี่คนใครอยู่ในรถมั่ง
อืม
ข้างบนเขาก็เลยทำปั๊มหัวใจทำ CPR อยู่
แต่ว่าคนในหมู่บ้านเราก็คือเรียน CPR มันก็แทบจะหมด
ครับพอดีบังเอิญพวกผมมันก็ทางอำเภอเขาฝึกมา อบรมทุกปีครับมาที่แรกใจสั่นสุดๆเลย
สงสารเด็ก
มีอยู่คนเดียวสองคนเด็กเขาก็เลยบอกให้มันลงน้ำไปช่วยกัน
ทุกคนชื่นชมนะคะหนึ่งในนั้นก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีท่านก็เดินทางไปเจอกับทีมชาวบ้านหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตานะคะนายกจอยก็เดินทางไปพบกับชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คนที่ช่วยเหลือบอกขอบคุณนะที่ช่วยน้องและชื่นชมฮีโร่ที่มีจิตใจอันเป็นสาธารณะมอบชีวิตใหม่ให้เด็กหญิงและยังให้กำลังใจบอกว่า ทำความดีกันต่อไปเพื่อประชาชนโดยพยาบาลคนที่ช่วยชีวิตเนี่ยบอกว่าตอนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็เจอชาวบ้านเขาปั๊มหัวใจเด็กกันก่อนละพอเข้าไปตรวจก็ตอนแรกนะคุณผู้ชมน่าบีบหัวใจมากเลยนะ ไปจับชีพจรน้องไม่มีชีพจรตอนแรกอะ่ะแล้วก็พยายามปั๊มหัวใจยื้อกันอย่างต่อเนื่องตามหลักการที่ได้รับการเรียนมานะคะขณะเดียวกันก็ประสานทีมฉุกเฉินไปด้วยประสานไปยังโรงพยาบาลให้เตรียมพร้อมช่วยเหลือเด็กจนชีพจรเด็กเนี่ยกลับมาเธอก็ยังปั๊มหัวใจต่อคิดอย่างเดียวเราต้องทำให้สุดเราต้องยื้อลมหายใจนี้ให้ได้ค่ะ
อ๋อ
ยังไงก็ต้องปั๊มยังไงก็ต้องช่วยก่อนเนาะวิชาชีพของเราเราผ่านการเรียนมาเนาะก็เลยอยากช่วยให้เต็มที่อ่ะคือถึงที่สุดอ่ะก็คือไม่ปล่อยอะค่ะก็มีแนวคิดว่าอยากให้ประชาชนทุกคนในหมู่บ้านของเรานะคะมีการฝึกอบรมเพิ่มเพราะถ้าเกิดใครไปเจอเหตุการณ์พวกนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทุกคน
เราโล่งใจกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอาการของน้องเนี่ยแพทย์โรงพยาบาลศรีมโหสถก็ช่วยเหลือจนพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะเดี๋ยวส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็ต้องอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดกันอยู่นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ